ไอ้หมอได้ยังนะ
<laughs> ผมนึกว่าพี่ลืมไปแล้ว
ลืมไปเลย
งั้นในการเดินสายกลาง ถือว่าดีที่สุด
สี่สอง
เราไม่ค่อยเข้าใจภาษาสายกงสายกลางแต่เราเข้าใจเดียวว่าถ้าเอาตับเอาแบตเตอรี่ ไปตรงกลางๆหัวแล้วตรงสายกลางแหว่งแหว่งหน่อยตรงกลางไปสองข้างโผล่ไว้ รู้แต่ว่าเราทำอะไรไม่ฝืนความจริง
ไม่ อืม
นั่นเนี่ยเป็น
ใช้ความจริงเป็นหลัก
เอาใส่ความจริงเป็นหลัก ถ้าเราไม่ฝืนความจริงเราทำตามสิ่งที่ความจริงมันให้ผลต่อเราแล้วเราก็ไม่ละไม่ได้ละไปตามที่สิ่งความจริงมันกำลังทำลายความดีเรานะ เรายังตั้งมั่นของเราทำต่อไปคือว่ามันก็เป็นปกติของมันแต่เราก็ยังต้องเดินต่อไป อย่างเงี้ยเหมือนเราเรือพายเรืออยู่ในมหาสมุทรมันจะมีคลื่นมีลมจะลมแรงลมอ่อนก็ช่างหัวมันเราก็ยอมรับจะโค้งเคงกูก็รับแต่ให้กูหยุดพายกูไม่หยุด เอ้ไม่ถอยหลังไม่กลับไปขึ้นฝั่งอย่างที่นำมาจะไปข้ามมันได้พ้นเราก็ดันทุลังตัวเราไปเห็นจะเรือจะพังกูก็ว่ายน้ำว่ะเออก็ยอมรับมัน อย่างนี้ถือว่าสายกลาง แต่เราจะไม่ไม่สนใจสายกลางกูไม่สนใจว่าคือลมจะเป็นยังไงกูหาใบหานู่นหานี่หาทุ่นหาโถงมันเยอะแยะหมดอ่ะ การว่าขึ้นมายังไงกูก็หลบได้ว่ะ อย่างนี้ก็เราเราพยายามหลีกหนีความจริงซะ มันไม่กลาง เราเอียงข้างไปที่ความอยากของเรามากกว่า เออเป็นอย่างนั้นนะ หมอว่าไงอ่ะ
ไม่มีอันพี่คนเขาบ่นกันว่าที่เขารู้กันว่า ในเรื่องใหม่นะพี่ครับ ความชั่วเป็นกิเลสครับ แต่ทำความดีเขาบอกยังเป็นกิเลสนะนี่ผมงงจังเลย จริงเหรอครับพี่ ไม่เป็นนะ
จริงของเขาไม่จริงของผม เพราะว่าพระเจ้าไม่ได้สอนอย่างนั้น ผมพูด ตาม ที่ผมคิดมาได้ผมจะพูดตามพระเจ้าสอน
แต่เรารู้ว่ากิเลสคืออะไรกิเลสคือสิ่งที่ทำให้เรา เป็นทุกข์เนี่ยทั้งหลายแหละ แต่ผมก็ไม่ไม่ทราบว่าคนนั้นเขาถามอย่างนี้มันก็
เขาหมายถึงอย่างนี้หมอในระหว่างทำความดี เรายังพิจารณาสิ่งที่เราทำกำลังใจมันยังไม่เต็มสมบูรณ์ มันก็ต้องมีเรื่องของอำนาจของความ อยากเข้ามาปะปน
อ๋อ
เวลาที่เราทำแล้วเราปรารถนาจะทำแล้วแต่พอมีอุปสรรคหน่อยปุ๊บเราก็ไม่อยากจะทำไม่อยากต่อต้านไม่อยากจะทนมันต่อไปใช่ไหมล่ะเราก็เกิดท้อถอยขึ้นมาอย่างนี้ คือเราอยากได้อยากให้เป็นอย่างนั้นมันไม่เป็นอย่างนั้นปุ๊บก็เริ่มไม่ชอบใจในสิ่งที่เขาฝางเราก็เกิดและขาดเมตตาบารมี เราไม่อดทนต่อสิ่งที่ขัดขวางเราขาดขันติบารมี
อ๋อ
เราไม่เพียรทำต่อไปเราขาดวิริยะบารมี เราไม่มีปัญญาในการใคร่ครวญยอมรับสิ่งที่เกิดขึ้นว่านี่เป็นธรรมดาเราไม่อุขาอุเบกขาบารมี นั้นในบารมีสิบถ้ามันไม่เต็ม
อืม
ความดีมันก็ยังไม่ใช่ความดี
โอ้ ครับเข้าใจ
ความดีก็จะวัดก็แต่เมื่อเรามีบารมีเราเต็ม จะเต็มขั้นต้นขั้นกลางขั้นปรมัตถ์ก็ถือว่าเต็มเพราะเต็มมันจะบอกว่าจิตเราโปร่ง เราทำด้วยความสบายใจ
อืม
สบายใจตั้งแต่เบื้องต้นท่ามกลางถึงที่สุดมันก็คือความสบายใจมันก็ต้องถือว่าเป็นบุญเป็นความดีถูกไหมหมอ
ครับ
มันจะเป็นกิเลสได้ยังไงเพราะว่าเราไม่มีเรื่องโลภเข้ามาปะปนเราไม่ได้มีเรื่องโกรธ เราไม่ได้มีหลงไหลใฝ่ฝันอะไรเพราะนี่คือสิ่งที่เราทำเพื่อละ เราละสิ่งที่เรารักเรารักของที่เรามีเพื่อให้ประโยชน์ตกต้องไปอยู่กับคนนั้นคนนี้คนนู้นหรือว่าเป็นสาธารณประโยชน์ อันนี้เราเต็มใจทำ พอเต็มใจให้ทานสิ่งของเราก็ต้องบริสุทธิ์เพราะเราไม่ได้คิดจะเบียดเบียนใคร ในบารมีสิบมันก็ถูก หล่อหลอมให้ใจของเราทำความดีด้วยความอิ่มใจ อย่างนี้เป็นบุญถูกไหมหมอไม่เป็นกิเลส
อืม
ที่มันเป็นกิเลสก็เพราะว่าบารมีสิบไม่เต็ม มันจึงเกิดอำนาจกิเลสเข้ามาครอง อย่างนี้หมอตอนนั้นยังถือว่าเป็นบุญไม่ได้ มันเป็นแค่ว่าเรากำลังตระเตรียมเพื่อให้เกิดบุญเฉยๆหรือเกิดความดีเฉยๆแต่ยังไม่เกิดความดีไง ที่เขาพูดว่าความดีทำความดียังมีกิเลสเขาว่าว่าเขาคิดว่านี่คือความดีแต่ผมว่ามันยังไม่ดี
อ๋อ อืมครับ
ถ้าดีมันต้องมีความสุข จะมีเรื่องทุกข์เข้ามาปะปนทำไมล่ะอย่างเราเราให้ เราเต็มใจที่จะให้เราพอใจที่เราสิ่งที่ให้ตามที่กำลังเรามี เออ เราเห็นคนรับเขาเต็มใจรับของเราแล้วก็ใช้ประโยชน์ของเราด้วยเราก็ดีดีใจในสิ่งที่เราจะให้ พอเราตัดสินใจปั๊บถึงจะมีอุปสรรคขัดขวางเราเราก็ไม่ละที่จะละทิ้งไปตอนนี้เพราะถือสัจจะ เราตั้งใจจะให้แล้วเราต้องไปให้ เออเว้นแต่มันจะตายก็อีกเรื่องหนึ่งนะนี่เป็นต้นเมื่อเราตั้งใจทำของเราจิตมันก็เกิดกำลังว่าหมอเอามีอุปสรรคแต่ใจไม่ถอย
อืม
เออ ความตั้งใจเรามีเราอดทนต่ออุปสรรครอได้นะไม่เป็นไร ฝนจะตกหนักไม่เป็นไรเดี๋ยวฝนก็หายว่ะเออมันไม่ตกทั้งปีทั้งชาติหรอกเดี๋ยวมันก็เลิกตกว่ะ เออจะเราจะกลับไปทำไมล่ะถ้ากลับเราวันนี้เราก็ไม่ได้ไปทำบุญนะสิ อุปมาว่างั้นนะคือกำลังทั้งหมดถ้าเราลงไปในทำความดีมันจะไม่สนใจเรื่องโลกธรรมเหล่านี้หรอก ที่มันทำให้เราทุกข์กูก็ไม่สนใจความทุกข์ที่มันทำให้เราต้องเสื่อมเราก็ไม่สนใจความเสื่อม เขาเขาจะไม่ให้ลาภสักการะเราเขาจะทำลายความ ได้มาซึ่งลาภยศสรรเสริญเราเราก็ไม่สนใจทิ้งเลย แกอยากได้ของโลกโลกแกเอาไปเขาไม่เอากูจะเอาบุญวะ เป็นอย่างนี้นั้นมันในบารมีสิบ มันมันคือสิ่งที่เธอเดินอยู่แล้ว แต่เพียงแต่ว่าเธอเดินมันไม่ครบ เธอเดินบางเรื่องถ้าเราเราเดินครบทุกเรื่องก็เราเข้าใจว่าเราบกพร่องอะไรตอนนี้เราบกพร่องบารมีสิบตรงไหนตรงไหนนะเราก็ปิดเนี่ย แถวหน้าเขาหลังอ๋อตรงนั้นเราอ่อนว่าตรงนี้เราไม่ได้ตั้งใจว่าตรงนี้เราเผลอเลอไปว่าเราประมาทไปว่าเราก็เริ่มปิดพอบ่อยๆเข้าให้ทาน สิบครั้งเราก็ปิดเรื่องบารมีสิบให้มันคล่องขึ้นละเอียดขึ้นถึงสิบวาระ ก็หมายเอาว่าวาระต่อไปบารมีสิบของเราก็เริ่มดีขึ้นมากขึ้นแล้ว เมื่อเราทำบุญครั้งที่สิบเอ็ด อย่างนี้ใช่ไหมล่ะเธอก็ทำทีละยี่สิบบาทยี่สิบบาทเนี่ย สองร้อยบาทก็ได้สิบผล อย่างนี้แล้วก็ตั้งตั้งใจทำไปคือมันคือการฝึกอะ ฝึกกำลังใจเราฝึกให้มันเต็มทั้งสิบอย่าง หลวงพ่อจึงสอนว่าอย่าละทิ้งในความ จำจดจ้องในเรื่องของบารมีสิบเอาไว้ให้ท่องไว้ให้เขียนเหนือศีรษะเลยนะก่อนนอนให้จำไว้ตื่นมาใหม่ๆก็ให้ดูว่าบารมีสิบมีอะไรบ้าง เคยฟังไหมล่ะท่านก็พูดเนี่ยบารมีสิบสังโยชน์สิบสองอย่างเนี่ยมันคือ ตัวสำคัญเลย เราจะได้ดีไม่ได้ดีถ้าไอ้สองสองอย่างนี้เราไม่ดูแลนะคือไม่เอาใจใส่ไม่พยายามคิดคำนึงถึงเลยนะจ้างให้ปฏิบัติถ้าตายก็ไม่ได้อะไร มันไม่ยากตรงที่ถ้าเรารู้เสร็จแล้วเราก็จะระมัดระวัง ข้อบกพร่อง เราดูได้ เราให้ทานครั้งหนึ่งเราจะรู้ว่าเราพร่องอะไร
ก็ที่ผมถามเกี่ยวผมก็เลยขอเสริมหน่อยได้ไหมครับพี่ฮะ
ครับ
ผมว่าเป็นอีกทางหนึ่งที่คนตั้งปัญหาเนี่ย ว่าพระอรหันต์เนี่ย ทุกท่านเนี่ย ถ้าไม่มีชั่ว ไม่ติดชั่ว แล้วก็ไม่ติดดีด้วยอันนี้ใช่ไหมเพราะว่าติดดีก็เป็นกิเลสเหมือนกัน ที่ผมพูดเนี่ยถูกหรือผิดครับพี่ครับ
คือในความหมายของผู้เห็นแล้ว ในความจริงว่ามันไม่มีอะไรเลย จะเอาอะไรมาติดละหมอ ตามจริงนะ
ครับ
ถ้าเราเห็นมันไม่ครบสมบูรณ์แบบมันก็ต้องมีอะไรคาให้จิตเราต้องคิดแล้วก็ติดอยู่กับมันถูกไหมล่ะตามธรรมดานะ
ครับครับ
แต่ในอารมณ์ของพระอรหันต์ทั้งหลายที่ท่านเข้าถึงดีแล้วเนี่ย ความคิดคำนึงถึงความจริงอ่ะมันไม่มีความว่าเสื่อมนั่นมาอยู่ในสติที่คลองตัวอยู่เป็นปกติก็เรียกสติสมบูรณ์ใช่ไหมล่ะ
ครับ
สติสมบูรณ์ในการมองเห็นอะไรไม่ไอ้เรื่องมองเห็นเอาโลกมาคิดเอาเรื่องที่โลกเป็นเหตุเป็นผลไม่มี ไม่สนใจเหตุผลของโลกเอามาคิดพิจารณาเพราะในความจริงมันไม่มีอะไรเกี่ยวข้องอะไรกับจิตของใครแม้แต่ดวงเดียว ทุกคนก็เป็นจิตเฉพาะโลกก็เป็นเรื่องของโลกเฉพาะ โลกนี้จะให้อะไรให้อกุศลกรรมให้กุศลกรรมให้คุณฉลาดให้คุณโง่มันก็เป็นเรื่องของโลก
ครับ
ไม่ใช่เรื่องของจิตคุณ จิตของคุณมีหน้าที่รู้กับสิ่งที่เกิด จิตของคุณมีหน้าที่ละในสิ่งที่รู้เพื่อให้คุณไม่ต้องไปวุ่นวายกับสิ่งที่ไม่ใช่ของคุณ จิตมีหน้าที่ที่ต้องจำ ในสิ่งที่คุณรู้แล้วก็มาใช้ให้เกิดประโยชน์ในการที่คุณอยู่กับมันเพื่อให้คุณไม่ต้องทุกข์กับมัน จิตของคุณมีหน้าที่ที่ต้องทำอยู่แค่นี้ โลกมีหน้าที่ทำตามโลกของมันโลกให้อะไรให้คุณมามีร่างกาย ให้คุณมาเจ็บมาป่วยมาหิวมาทรมานโลกให้คุณมาเจอวิบากเจอคนเจอสัตว์เจอเรื่องราวที่คุณทำไว้เมื่อแต่อดีตเจอคนที่เกลียดคุณเจอคนที่รักคุณเจอความวุ่นวายในในการงานที่คุณต้องต้องอยู่ในสมัยที่คุณยังมีวิบากกรรมมากคุณมีทุนทานมาน้อยคุณต้อง ตะแบกตะบันในการทำมาหากินของคุณต่อไปต่อสู้คุณไปนี่คือโลกไม่ใช่คุณ โลกไม่ใช่จิต ไม่มีอะไรในจิตจิตไม่มีอะไรในโลกนี้โลกเป็นของโลกอย่างนั้นผู้เห็นแยกแยะออกเป็นส่วนๆนี่คือเขานี่คือเรา เราไม่เกี่ยวกับเขาเขาไม่เกี่ยวกับเราเราไม่ใช่เขาเขาไม่ใช่เราพระอรหันต์ท่านเห็นอย่างนี้หมอ
ครับ
แล้วจะเอาอะไรมาคิดล่ะ ก็ไม่รู้จะคิดว่าบุญเป็นสิ่งที่ใช่เราก็ไม่ใช่
อืม
บาปเป็นสิ่งที่ใช่เราไหมก็ไม่ใช่เรา
อ๋อ
แต่การที่อยู่อย่างเนี้ยก็ต้องยอมรับสภาพ ในสิ่งที่บุญให้ผลกับบาปให้ผลเพราะมันเหมือนกับเราขึ้นเวทีแล้ว ถึงตรงตรงที่นั่งเล่นอยู่บนเวทีก็ไม่ใช่ตัวเราแท้เพราะก็ตั้งให้เราเป็นอย่างนั้น แต่เราก็ต้องเล่นตามเขา เขาให้เรานั่งเก้าอี้ก็นั่งเก้าอี้เขาให้นั่งบนเสื่อก็ต้องนั่งบนเสื่อเขากินข้าวมื้อดีก็ต้องดีเขาให้กินขี้ก็ต้องเอา เอาเขาบังคับเราเลยนี่ ใช่ไหมล่ะเราเป็นนักแสดงนี่ก็ต้องว่าไปอย่างนั้นไป ในโลกมันก็เป็นสมบัติที่มันให้ผลอย่างนี้กับเรามาเราจะฝืนมันยังไง ฝืนไม่ได้เพียงแต่เธอรู้เท่าทันหรือเปล่า แยกมันทันไหม ถ้าแยกไม่ทันเธอก็คิดว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องของเธอ บุญของเธอทำให้เธอเป็นสุขบาปของเธอทำให้เธอเป็นทุกข์เธอจะต้องทำอะไรล่ะ เธอก็ต้องเร่งหาสิ่งที่ปกป้องความทุกข์ของเธอเรื่อยไป ใจของคุณก็ต้องมีความเหนื่อยหน่ายใช่ไหมล่ะมีความ ดิ้นรนในในความตั้งใจอยากจะละสิ่งที่ไม่ชอบออกไปให้หมด มันก็มีกิจกระทั่งจิตของคุณที่มีความคิดชั่วคุณก็ยังต้องมีกิจเพื่อละมันเลย แต่พระอรหันต์ท่านไม่ต้องละ เพราะสิ่งที่มันเกิดมันเป็นธรรมดาที่เป็นเรื่องของอกุศลของจิต ที่มันยังสถิตอยู่กับร่างกายที่อยู่บนโลก อกุศลย่อมครองจิตให้มีความชั่วได้ มีความดีได้ เป็นธรรมดาของมันไม่ได้เกี่ยวกับเราผู้รู้ เรารู้เฉยๆเราสักแต่ว่ารู้ในสิ่งที่เกิด เราไม่ได้เกาะในสิ่งที่เกิดว่าเป็นเราเป็นของของเรา นั้นสิ่งที่เกิดขึ้นมันจึงมีก็เหมือนไม่มีความหมายอะไรที่เรามันเราจะต้องไปยุ่งกับมัน มันก็ลอยตัวหมอคือลอยบุญละบาป บุญแล้วก็ลอยทำแบบไม่ได้อะไรรู้สึกว่ามันเป็นสิ่งไม่ดีไม่ใช่มันสิ่งที่ดีสิ่งที่ควรทำเพราะเราอยู่อย่างนี้เหมือนว่าเธออยู่เธอไม่กินยังไงเธอต้องกิน เธอก็ต้องเลือกอาหารที่จะกินถ้าเธอกินไม่เลือกเธอก็เจ็บฟรี ถูกไหมล่ะเธอก็ต้องเลือกว่าข้าวเป็นยังไงสุกหรือยังข้าวบูดหรือเปล่าเธอต้องเลือกอาหารเป็นยังไงมีพิษไม่พิษเธอก็ต้องเลือกอยู่ดี พระอรหันต์ก็ต้องเลือกหมอ เพราะถ้าไม่เลือกร่างกายของท่านก็ต้องเดือดร้อน ใครเดือดร้อน คนอาศัยคือพระอรหันต์ก็ต้องเดือดร้อนกับสิ่งที่ตัวเองไม่เลือก อย่างนี้หมายว่าบุญเราก็ต้องเลือกที่จะทำ บาปเราก็ต้องไม่สนใจที่จะทำไอ้นั่นไม่ทำอยู่แล้ว แต่จะให้เราไม่ทำบุญเลย มันก็ไม่ใช่เพราะว่าเราอยู่ในดินแดนที่มันจะต้อง มีสิ่งนี้เป็นตัวเดินของมันไป เราจะเดินอย่างคนลำบากและยังไม่ตายหมอไม่มีพระอรหันต์ไหนโง่ยอมเจ็บยอมทรมานยอมโอ้ยโอ้ยตั้งแต่เช้ายันเย็นโอ้ยแม่มตลอดเวลางั้น ใครจะยอมมันละจะตายไม่ดีกว่าเลยหมองั้น
ครับ
อันไม่ตายใครจะยอมเป็นอย่างนั้นใช่ไหมล่ะ ท่านก็ต้องทำความดีแต่ความดีจะให้ผลยังไงเธอก็ไม่อะไรหรอก ดีไปอยู่เปล่าๆนี่เปล่าๆก็ทำไป
แล้วสรุปแล้วผมนึกไม่ถึงว่า ข้อที่ผมถามอธิบายได้สองอย่างใหญ่ๆเลยนะ
ผมให้กำไรเสมอ เอามาแถมเสมอหมด มีคำถามไหนผมไม่แถมแถมตลอด ถามนี้ตอบได้ยาวเหยียดแล้วแถมตลอดแล้วหมอ
ก็มีอันนี้ถามสั้นๆพี่ครับ หลวงพี่พูดถึงพระอรหันต์นะฮะ สมมติอะ ที่วัดหนึ่งเขามีพระอรหันต์อยู่ แต่ทุก พระทุกองค์จะต้อง ลงทาง อุโบสถ ทำวัดเช้าวัดเย็น แต่ท่านไม่ไม่ต้องทำ วัดเช้าวัดเย็นหรือลงอุโบสถ ก็ได้ใช่ไหมไม่ผิดใช่ไหมพระอรหันต์เนี่ย
หมอผิดถูกมันไม่มีหรอก
ก็
แต่การอยู่ร่วมกัน ตามวินัย พระก็ต้องเคารพวินัย
อ๋อ
เคารพกฎระเบียบ
อ๋อ
เคารพประเพณีในอริยประเพณี เคารพความอ่อนน้อมต่อผู้ที่บวชก่อน ไม่ได้มีการทำอะไรเกินไปกว่านี้หมอไอ้เรื่องความเข้าใจว่าไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราเป็นเรื่องของความรู้สึกคิดของเราส่วนตัวแต่เรื่องการอยู่อย่างไรมันเป็นแบบไหนโลกเขาเป็นยังไงก็ต้องเป็นตามเขา
อ๋อ ต้องทำตามเขา
ต้องทำตามเขาหมอไม่ทำก็ไม่ใช่แล้วล่ะ แสดงว่าเราหลง
อ๋อ
เราหลงว่าเราดี
อ๋อ
เอออย่างนี้ไม่ใช่พระอรหันต์ ขนาดนี้เรื่องนี้ทำไมมาหลงเราต้องทำทุกอย่าง ปกติที่เขาทำยังไงก็ทำแบบนั้นแหละเว้นแต่ว่าท่านป่วย หรือว่าท่านมีเหตุที่ไม่สมควรจะลงเพราะว่าท่านรู้ว่าลงแล้วมันจะเป็นยังไง ไม่ลงไปเรื่องสังฆกรรมมันจะเป็นยังไงสังฆกรรมมันสมบูรณ์หรือไม่สมบูรณ์ยังไง
ครับ
นั่นก็เป็นเรื่องของท่านเข้าใจท่านรู้ของท่านแต่คนอื่นจะไม่รู้มันก็เป็นเรื่องที่ท่านก็ไม่สนใจอยากด่าก็ด่าไป
อืมครับ
อยากเข้าใจผิดก็เข้าใจผิดไปท่านไม่สนใจจะชมจะด่าก็เรื่องเองบาปกรรมก็ของเองไง
ครับอ๋อ
เออข้ารอดแล้ว <laughs> เองไม่เล่าก็เรื่องเองเป็นไร <laughs> เรื่องห่วงคนไม่มี อย่าตกนรกก็ตกไปเถอะ มีจะช่วยถีบให้ลงลึกๆ <laughs> ได้อยู่นานๆหน่อย ไอ้เรื่องจะมาเมตตาอย่าตกเลยไม่มี สาวกไม่คิด ไม่ใช่พุทธภูมิ แต่พุทธภูมิก็ต้องห่วงใยสัตว์ใช่ไหมล่ะ แต่สาวกไม่ห่วงใครหรอก กูไปแล้ว แกไปได้ไม่ได้ก็เรื่องแกเป็นไร แกอยากได้ดีก็เอาไปสิแกทำเอาเองแกไม่ทำก็เรื่องแกอีกต่างหาก บอกได้ไม่ใช่เราบอกไม่ได้ เราพูดให้ฟังได้แต่เธอจะฟังแล้วเธอจะทำให้ทำก็เรื่องของเธอเป็นไร เราไม่ได้คิดว่าการพูดของเราเป็นของขาดทุน เพราะระหว่างที่เราพูดเราได้ของเรา เราก็ได้ทบทวนของเรา ได้พิจารณาในสิ่งที่เรารู้ของเราถึงไหมล่ะเธอไม่ถามเราก็ไม่คิดอะไร เหมือนหมอไม่ถามผมก็ไม่คิดอะไร ถามอะไรผมก็ ตอบไปตามนั้นตอบจบแล้วผมก็ไม่คิดทบทวนอะไรถูกผิดผมก็ไม่คิดด้วย เข้าใจไม่เข้าใจก็เรื่องหมอ เรื่องหมอหมอพอใจไม่พอใจก็เรื่องหมอไปเลย ผมก็รู้ผมตอบไม่ไม่ไม่ค่อยพอใจของหมอเท่าไหร่อ่ะ หมอปิดผมไม่ได้ ทำจน หมอหยุดนิ่งเลย
คำตอบอย่างนี้จึงหมดคำถาม
เออทุกคนนะอย่าใจเย็นเกินไป ก็ไม่มีอะไรมากก็เรียกว่า คุยกันภาษาพี่ภาษาน้องนะ อะไรที่มันเป็นความรู้ความเห็นว่ามันเป็นประโยชน์ต่อเธอเธอก็ ไปคิดต่อเอากันแล้วกันนะไม่ต้องคิดอย่างฉัน คิดอย่างฉันมันแค่มุมเล็กๆน้อยๆมันไม่ได้เป็นสิ่งที่ถูกต้องเสมอไปหรอก แค่พูดเพื่อให้คิด ไม่ได้พูดให้จำ แล้วก็ไม่ได้พูดให้มันได้ตามที่เราเราพูดให้ฟังแต่เธอต้องรู้จักคิด คิดพิจารณาตึกไต่ตรองเอานะถ้ามันฟังแล้วเออเรื่องนี้มันเอ๊ะนี่มันน่าคิดเราก็คิดต่อไปเอ้ยไม่น่าคิดต่อกูก็เรียกคิดมันเราก็ไม่ต้องคิดต่อไป แค่นั้น แต่เธอก็จบของเธอเราก็จบของเราคือต่างคนก็ต่างจบเรื่องเดี๋ยวก็จบแล้วเนี่ย แน่เธอก็จบเรื่องฟังเธอก็เริ่มเรื่องของเธอต่อไปใหม่รับพรกันนะ